สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend มาบ้านพี่ Sribal ก็เจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวอร่อยอร่อยกับข้าวท้องถิ่นหรือว่ากับข้าวบ้านๆโดยเฉพาะวันนี้นะคะ พี่ Sribal มีกับข้าวเหนือค่ะ มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆ เราก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านพี่ Sribal กันเลยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่แสนอร่อยหารับประทานยากมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆต้องลงมือทำเท่านั้น คนในบ้านขอมานะคะ พี่ Sribal ก็จัดให้เลยนะคะ เป็นเมนูต้มยำไก่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆต้มยำนอกหม้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย อาหารเหนือต้มยำไก่นอกหม้อเขาทำกันยังไง ก่อนจะไปติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Sribal ด้วยนะคะ
แล้วก็ มีเห็ด เห็ดตะมุตะมิ อ่านชื่อไม่ออก
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูอาหารเหนือนะคะ ต้มยำไก่บ้านใส่น้ำปลาร้านะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำต้มยำนอกหม้อให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ วัตถุดิบก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย วันนี้พี่ Sribal จะใช้สะโพกไก่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆสะโพกไก่สี่ชิ้น สะโพกไก่ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่อร่อยที่สุดของไก่นะคะ แล้วก็นุ่มแล้วก็มีมันแทรกเวลาต้มไปแล้ว เนื้อเขาจะนุ่มมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ วัตถุดิบที่พี่ Sribal จะใช้นะคะ สะโพกไก่แล้วก็เอามาลอกหนังออก มาลอกหนังออกลอกมันออกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆวัตถุดิบไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะเพียงแค่ท่านมีสะโพกไก่มีเห็ดนางรมพี่ Sribal ใช้เห็ดนางรมประกอบด้วยนะคะ แล้วก็พริกแกงเหนือ ผักก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมีผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งของเรานี่เองนะคะ มีต้นหอม แล้วก็มีผักแพรวนะคะ ซึ่งทางเหนือเขาเรียกว่าผักไผ่นะคะ พี่ Sribal ก็ทำเห็ดนางรมแบบนี้เลยค่ะ หั่นเอาขาออกเอาอ่อนๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องเอาแก่ไม่ต้องเอาแข็ง เราจะทำกับข้าวให้อร่อย ให้มีสีสันสวยงามและมีรสชาติอร่อย ต้องทำตามแบบพี่ Sribal เลยนะคะ ต้มยำไก่บ้านยำแบบนอกหม้อนะคะ พี่ Sribal ก็ใส่ข่าใส่ตะไคร้หั่นแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ บางคนก็ทุบๆตะไคร้ใส่นะคะ ทุบๆๆๆแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆจะทำให้ตะไคร้หอมมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนี่อยู่ในที่ขั้นตอนเราเตรียมวัตถุดิบนะคะ นี่ค่ะตอนนี้เราอยู่หน้าเตากันแล้วนะคะเราก็จะนำไก่ไปต้มค่ะต้มน้ำปลาร้าพี่ Sribal ใช้น้ำปลาร้าสูตรเค็มนะคะสองทัพพีค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าพอประมาณนะคะแล้วแต่เราเราจะเอาน้ำมากน้ำน้อยแต่พี่ Sribal ใช้น้ำไปประมาณหนึ่งลิตรค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะก็จุดเตา จุดเตาให้ไฟร้อนก็ใส่ไก่ลงไปไก่ที่เราล้างทำความสะอาดลอกหนังเสร็จเรียบร้อยก็เอามาต้มแบบนี้ละค่ะพี่ๆเพื่อนๆพอมีฟองแล้วก็ช้อนฟองออก ต้มแบบนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเพื่อให้ไก่สุกค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะน้ำก็เดือดโพละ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 จะยำเป็นชิ้นเลยหรือคะคุณ Sribal ไม่หรอกค่ะเดี๋ยวมาดูชมวิธีขั้นตอนต่อไปนะคะแต่วิธีการต้มเราต้องต้มเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ล่ะค่ะพี่ๆเพื่อนๆวิธีการยำนอกหม้อซึ่งบางคนก็ไม่รู้ค่ะยำไก่นอกหม้อเขาทำกันยังไงเห็นมีแต่ ต้มยำในหม้อในเตา นี่ค่ะพอไก่เราสุกแล้วพี่ Sribal ก็เอาเห็ดลงไปต้มด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆซึ่งเห็ดเขาจะสุกง่ายค่ะเอาไปต้มใส่ทีหลังให้สุกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยาก ทำไก่ต้มนอกหม้อแบบพี่ Sribal นะคะแค่มีไก่มีเห็ดมีข่าตะไคร้แล้วก็ มีสมุนไพรต่างๆที่พี่ Sribal แนะนำไว้นะคะทำแบบพี่ Sribal ได้เลยนะคะนี่ค่ะนี่คือต้มเกือบได้ที่แล้วพี่ๆเพื่อนๆมาดูช้อนฟองอะไรออกแล้วเห็ดก็สุกเนื้อไก่ก็เปื่อยแล้ว เราก็ตักเนื้อไก่ออกมาค่ะพี่ๆเพื่อนๆอ้าวไม่ยำในหม้อเหรอ ต้องตักเนื้อไก่ออกมาแล้วก็นี่ค่ะเอามาฉีกพอไก่เย็นแล้วก็ฉีกใครต้องการชิ้นใหญ่ก็ฉีกชิ้นใหญ่ใครต้องการชิ้นเล็กก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ถามว่าขั้นตอนนี้ทำเพื่ออะไร ก็เพื่อให้รับประทานง่ายไงล่ะคะพี่ๆเพื่อนๆ พอเราเอาไปยำเอาไปยำนอกหม้อแล้วเราก็จะตักเป็นคำๆได้ค่ะใครต้องการไก่ใครต้องการเห็ดก็ตักกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็อยู่หน้าเตาอีกรอบนึงค่ะขั้นตอนนี้พี่ Sribal จะมาผัดน้ำพริกนะคะซึ่งพริกแกงของเรายังไม่ได้ผัดให้ให้หอมนะคะ นี่ค่ะมาผัดใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยใช้ไฟอ่อนๆคนแบบนี้ละค่ะพี่ๆเพื่อนๆผัดให้หอมๆให้หอมเลยนะคะตอนนี้หอมไปทั้งบ้านแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆวิธีทำพริกแกงเหนือพี่ Sribal ก็มีให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชม ให้ไปโขกไปทำตามกันได้นะคะรับรองความอร่อยความแซ่บเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะพอเราผัดได้ที่แล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็คนเบาๆนะคะไม่ให้เขาไหม้ค่ะ พอน้ำพริกเย็นแล้วทีนี้ เราจะมาทำการยำไก่ของเรานะคะพี่ๆเพื่อนๆพี่ Sribal เปลี่ยนหม้อแล้วค่ะ นี่ค่ะเราเปลี่ยนหม้อแล้ว แล้วก็ตักเห็ดตักน้ำปลาร้าอะไรมาใส่เราต้องการน้ำเยอะใส่เยอะต้องการน้ำน้อยใส่น้อยก็ แล้วก็ใส่ไก่ฉีกลงไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ ใส่ไก่ฉีกลงไปนะคะ ขณะที่ภาคนี้กลืนน้ำลายด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆกลืนน้ำลายไม่ทันค่ะ <laughs> พี่ Sribal เพิ่งหายป่วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆต้องขอโทษ พี่ๆเพื่อนๆด้วยที่ภาคกุกกุกกักกักนะคะเพราะว่าตื่นเต้นด้วยแล้วก็เพิ่งหายไข้สางไข้นะคะ แต่ว่ากับข้าวพี่ Sribal ก็ทำทานที่บ้านเองค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปคั่วให้ คนให้หอมๆตอนนี้น้ำพริกแกงของเราก็ออกมาแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆหอมมากเพิ่มความเข้มข้นเพิ่มรสชาติสร้างสีสันสร้างความอร่อยทีนี้เราก็เอาผักที่เราเตรียมไว้นะคะผักชีใบเลื่อยต้นหอมแล้วก็ผักแพรวนะคะโรยลงไปเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเพิ่มความหอมของต้มยำไก่ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยากทำต้มยำไก่ยำนอกหม้อแบบพี่ Sribal แบบนี้นะคะ เราจะปล่อยให้น้ำแกงของเราเย็นแล้วก็ค่อยมาคนหรือว่าร้อนแล้วค่อยมาคนก็ได้แล้วแต่เราค่ะพี่ๆเพื่อนๆชอบทานกันแบบไหนถ้าชอบทานกันแบบร้อนๆเราก็เอาไปคนตั้งไฟแล้วก็คนกันแบบร้อนๆนี่ค่ะทุกขั้นตอนพี่ Sribal ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากน้ำแกงเข้มข้นถ้าพี่ๆเพื่อนๆจะปรุงก็เติมชูรสลงไปเติมเกลือลงไปใครที่ต้องการความเค็มนะคะรับรองว่าเมนูเมนูนี้กลมกล่อมมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟกันแล้วต้มยำไก่นอกหม้ออาหารเหนือนะคะที่หาซื้อกินที่ไหนไม่ได้นอกจากมีคนเหนือที่ไหน มีต้มยำไก่นอกหม้อที่นั่นท่านก็จะได้รับประทานแบบอร่อยอร่อยแบบนี้ล่ะค่ะ ถ้าท่านไปทางเหนือท่านก็จะได้ เห็นหน้าตาแบบนี้ปุ๊บท่านก็จะรู้เลยโอ้โหฉันเคยไปเห็นบ้านพี่ศรีแล้วอันนี้เขาเรียกต้มยำไก่นอกหม้อแสนอร่อยจริงๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching แล้ว ขั้นตอนทุกขั้นตอนที่พี่ Sribal ได้นำเสนอพี่ Sribal เต็มใจนำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะสำหรับบ้านพี่ Sribal ก็มีพี่เมียทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ของทุกอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจพี่ Sribal มาตลอดแล้วก็เพื่อนใหม่เม้นไว้นะคะพี่ Sribal ตามแน่นอนค่ะแล้วเราจะได้เจอเมนูใหม่ๆเคล็ดลับใหม่ๆเคล็ดลับดีๆที่แสนอร่อยกันต่อไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ love love แล้วเจอกันใหม่นะคะ